เจ้าหน้าที่เฟดประสานเสียงหนุนขึ้นดอกเบี้ยสูงกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ รายละเอียดข่าวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาคุยกันครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลข่าวสารไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวนหรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนั้นจะเป็นไปตามความพึงพอใจของนักลงทุน นักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยนะครับ สนับสนุนโดย Forex for You ครับ แนะนำเพื่อนหนึ่งคนเข้ามาเทรดกับเราในวันนี้จะได้รับทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ ยิ่งแนะนำมากก็ยิ่งได้รับมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เอ็กซ์ เอ็ม เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีครับ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับ เราพานักลงทุนครับมาดูกันที่ข่าวของธนาคารกลางสหรัฐในคืนที่ผ่านมากันบ้างนะครับ ล่าสุดแล้วเจ้าหน้าที่เฟดประสานเสียงหนุนขึ้นดอกเบี้ยสูงกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อครับ นายเจมส์ บูลลาร์ด ประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์ และก็นางลอเรตา เมสเตอร์นะครับ ประธานเฟดสาขาคลีฟแลนด์ ต่างก็ออกมาเน้นย้ำถึงความจำเป็นที่เฟดนั้นจะต้องมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยสู่ระดับสูงกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อฉุดเงินเฟ้อให้กลับเข้าสู่กรอบเป้าหมายครับ ทางด้านของนายแพทริก ฮาร์เกอร์นะครับ ประธานเฟดสาขาฟิลาเดลเฟียก็แสดงความเห็นล่าสุดว่าเขาคาดว่าเฟดนะน่าจะต้องมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกหลายครั้งเลยแหละในปีนี้ แม้ว่าก่อนหน้านี้เขาเองจะเคยสนับสนุนให้เฟดผ่อนอัตราการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย เนื่องจากเงินเฟ้อส่งสัญญาณชะลอตัวลงก็ตาม ดิฉันคิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไป และเราก็ได้มีการหารือกันในการประชุมว่าเราควรจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกเท่าใดนางเมสเตอร์ได้กล่าวไว้นะครับนักทุน คำพูดเหล่านี้นะครับเป็นการสะท้อนให้เห็นเลยว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่เฟดต่างก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเป็นวงกว้าง โดยเจ้าหน้าที่เฟดเหล่านี้ส่วนใหญ่เคยกล่าวเอาไว้ว่าในเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับอัตราดอกเบี้ยของเฟดควรจะอยู่ในกรอบ ห้าถึงห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ครับ นี่คือภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับนักทุนครับที่เราจะต้องนำมาเล่าสู่กันฟังครับ ขอบพระคุณครับผม อย่างไรก็ตามนะครับ อย่าลืมนะ ประเด็นดังกล่าวยังเป็นปัจจัยที่คอยกดดันราคาทองคำแล้วก็ดัชนีในตลาด Wall Street อยู่ครับนักทุน ตัวนี้ถ้าใครที่ยังกังวลใจก็ขอให้ดูได้เลยนะครับว่าตลาดพร้อมจะฟื้นตัวได้หากว่าสลัดความกลัวจากประเด็นดังกล่าวไปแล้ว ขอบคุณครับ